ครับวันนี้ก็ มา ออกรอบ ที่สนามอยุธยากอล์ฟคลับนะครับ ก็9หลุม ก็ผ่านมา1หลุมแล้ว เป็น หลุมที่ วอร์มก่อนนะครับ ออกไป7นะครับ เดี๋ยวดูหลุมต่อไปก็แล้วกัน อันนี้เป็นหลุมที่11นะครับเป็นพา3ระยะ132นะครับเดี๋ยว มาดูว่าจะใช้เหล็กไหน นะครับแล้วจะ ออนสวยหรือไม่นะครับ เดี๋ยวดู นะครับอันนี้เป็นหลุม14นี่เป็นร่วมกวน นะครับ
อันนี้มันไม่มี
เอาแล้วนะครับ หลุมนี้พา3ที่กำนันออนใกล้ฮะ แต่เราออนไกลนิดนึง
ตาก็สบายใจแล้ว เวลาตีก้นใหญ่ไม่ยี่เลย
นะฮะยัง
ให้เขาต้นเข้าคอกอย่างเดียวเลย
นี่ อากาศกำลังดีฮะ4 โมงกว่าๆนะ
นะ เวลาเล่นก็นั่นให้เขาต้นเราเข้าคอกอย่างเดียว
มีพวก ตกทรายอยู่2ลายนะครับเดี๋ยวดูทีละลาย
มาร์กเลย
ดูของอำนวยลูกจมเลยตรงนั้นถ่ายดูหน่อยดิ
โอ้โหจมด้วยนะครับตอนนี้
ไม่เซียนไม่ขึ้นนะเนี่ย
เพื่อนใช่อ้าวโชว์ครับโชว์
เดี๋ยวให้มาร์กก่อน
ว่าจะ สามารถขึ้น ออกทรายคนเดียวครับ ลูกก็จะจมนิดๆแต่ก็ขึ้นได้1 ครั้งไม่ผ่านนะครับ เกือบผ่านเกือบผ่าน
โอ้
อ้าววันนี้ ขึ้นสะ
ขึ้นสองขึ้นสอง
ขึ้น2เนาะ
ขึ้นสอง
ขึ้น2นะครับ พา4เนาะ
มาสี่
โอเคครับเดี๋ยว
มาสี่อย่างแฮนดิแคปหนึ่ง
อันนี้ครับ1ก็จะยากหน่อย มีลงไปแล้ว
เดินได้เยอะ
มีตีไปแล้ว2-3 คน นะครับให้ดูสภาพสนามก่อนกวนหน้ายังติดอยู่นิดนึง เดี๋ยวเผื่อถึงนะเผื่อถึงเผื่อของเราถึง ครับวันนี้ผลอาจจะไม่ค่อยดีนะฮะแต่ว่าเธอทดสอบสนาม ใหม่ นะครับเดี๋ยวกลับไปดู อีกช็อตที่2ก็แล้วกัน นะครับก็คงจะปรับ จังหวะอีกนิดนึงนะครับเพื่อสู่ ในเรื่องของการตีต่อไป เป็นไงวันนี้ผลงาน
โอ้โห
ท่านอำนวย
เออ
ดีไหม
ก็ดีนะก็ดีนะ
กี่พา
โอ้โห หลายพาแล้ว
หลายพาแล้วนะ
นับไม่ถ้วน
โอ้โห พาไปนู่นพาไปนี่นะ
<laughs>
เหลืออีก100 กว่า
ไหนลูกชมพูไหนวะ
ล้าน
อ๋อ
นะครับอันนี้ดูทางไว้นะครับเดี๋ยวก็ จะตามไป
ลูกชมพูอะไร
นะครับเดี๋ยวไปดูช็อต2นะครับอันนี้หลุมที่เท่าไหร่นะแคดดี้
ฝั่งนู้น
หลุมที่15ค่ะ
15นะครับระยะ
อืม
100
ระยะ170หลา
โอเคเดี๋ยวดูนะฮะ
ใช้เหล็ก 5นะ
เดี๋ยวดู
ไม่ใช่เลยก่อนนะ
ความยากคือมีบ่อทรายสองข้างข้างกรีนนะคะ
โอเค โอ้ ตีเกินได้นะฮะ ได้เดี๋ยวไปตัด
ตัดตกทรายก่อน
นี่ อยู่นะพี่ยศ
อืม
นี่
อืม
โอเค นะครับเดี๋ยวให้ท่านกำนันไปก่อนครับตัวนู้นนะครับ โอ้วันนี้ มันตีดีมาก
ตีไม่เหลือ โอ้โห หมาดังเสียงดี
เต็ม
ตีดีเสียงเลย
ดูเรานะ
อ๋อ
โอ้โหทะลุว่ะ ทะลุ
โอเคยืน
โอ้โห ตายไหม อยู่ฮะได้
ตกใจ
ตอนนี้เดี๋ยวมาดูนะครับหลุมนี้ตกทราย นะครับก็ เดี๋ยวมาดูตอน กดทรายกันแล้วกันว่าจะเป็นอย่างไร ชอบฮะชอบเราชอบทรายอยู่แล้ว นะครับ เราชอบทราย ดูได้
ไป สู้เขาได้นายต้องสู้ไป
นี่ระยะมันได้เด็ดได้นะ
ได้
ช้อนได้เลยนะ โอ้โห โดนเต็มเลยเว้ย
ทะลุไปนิดนึง
เป็นไงฮะแจ๋วเลยนะโดนเต็มกด ครับหลุมนี้เป็นหลุมที่17
หาสี่
พาสี่ แต่ว่าข้ามน้ำนิดหนึ่งนะครับ ท้องถิ่นอำเภออุทัยโอเคสวยครับ ออกขวานิดนึงนู่นนะครับ นี่ครับพระอาทิตย์ กำลังจะตกดินนะครับสวยงามมาก นะครับ
โอ้ยตกน้ำเลยว่ะ
นี่เป็น กำนัน
ขึ้นไรไม่ขึ้น
ขึ้นแรงนิดนึงโอ้โหทำไมไม่ถึง
ไม่ถึง
ไม่ถึง